ทำไมเหลือเสือโคร่งแค่ สี่พัน ตัวบนโลก
ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้มันใกล้สูญพันธุ์ก็เพราะมนุษย์ที่ลักลอบซื้อขายแบบผิดกฎหมาย ตั้งแต่ศตวรรษที่ ยี่สิบ จนถึงตอนนี้เสือโคร่งลดลงไปมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่างรูปนี้ก็คือไทม์ไลน์การสูญพันธุ์ของเสือโคร่งตลอดร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ประเทศอย่างสิงคโปร์ ฮ่องกง หรือในเอเชียกลางก็ไม่มีเสือโคร่งแล้ว
คือจำนวนเสือโคร่งทั่วโลกจาก หนึ่งแสน ตัวเหลือไม่ถึง สี่พัน ตัวด้วยซ้ำ
ซึ่งเสือโคร่งเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าที่มีการลักลอบซื้อขายมากที่สุด
โดยเฉพาะเขตสามเหลี่ยมทองคำที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศไทย ลาว แล้วก็เมียนมา
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่การค้าสัตว์ผิดกฎหมายอย่างเสรีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเลย
และการซื้อขายมันส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้เพื่อสุนทรียภาพของมนุษย์โดยไม่จำเป็น
อย่างการนำมันไปดองเหล้าหรือว่าเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องประดับแพงๆ ซึ่งนี่ก็คือภัยคุกคามของสัตว์ป่าที่ถ้าไม่มีกฎหมายที่รัดกุมมากขึ้นโลกเราก็อาจจะไม่เหลือเสือโคร่งแล้ว อย่างอินเดียที่เคยเจอปัญหาเดียวกันแต่ก็ขยายพันธุ์เสือโคร่งได้สำเร็จจนตอนนี้เป็นประเทศที่มีเสือโคร่งเยอะที่สุดในโลกแล้ว เอาจริงความรุนแรงของกฎหมายไทยแล้วก็อินเดียเนี่ยคล้ายๆกันเลย
ซึ่งไทยติดคุกนานกว่าแล้วก็ปรับแพงกว่าด้วยซ้ำ
แต่อาจจะยังไม่เด็ดขาดแล้วก็ยังไม่จริงจังเท่าอินเดียแล้วไหนจะเรื่องใต้โต๊ะอีก แต่อินเดียเขาเห็นถึงความสำคัญของเสือโคร่งว่าถ้าหายไปจากธรรมชาติระบบนิเวศก็จะเสียสมดุลป่าไม่อุดมสมบูรณ์ และแน่นอนว่ามันกระทบต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์อย่างเราอีกที ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำการป้องกันภัยพิบัติหรือว่าอากาศที่พอระบบนิเวศเสียก็จะทำให้ป่าดูดซับคาร์บอนน้อยลง
แต่ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาประเทศเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องเสือโคร่งมากขึ้น
มีการปรับโทษให้แรงขึ้นแล้วกรมอุทยานแห่งชาติก็พยายามอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูเสือโคร่งจนล่าสุดในปีที่ผ่านมาไทยก็ได้กลายเป็นบ้านที่ปลอดภัยสำหรับเสือโคร่งมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว
อย่างข่าวที่มีชาวบ้านเห็นว่าเสือโคร่งออกมาเดินโชว์ตัวอยู่บ่อยๆจนผวา
และส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวอยู่ที่ทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้งเกือบ เก้าสิบ ตัว ถือว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เสือโคร่งที่สำคัญที่สุดในไทยตอนนี้เลย
และถึงแม้จะมีจำนวนเสือโคร่งเพิ่มขึ้นแล้ว แต่การล่าแบบผิดกฎหมายก็ยังไม่หายไปซะทีเดียว
เพราะงั้นเราก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงความสำคัญของมัน ถ้าเห็นการลักลอบซื้อขายสัตว์ป่าก็แจ้งไปที่กรมอุทยานแห่งชาติได้ทันที
เพื่อช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เพื่อนร่วมโลกของเรานะ